หยาดทิพย์พูดหมดเปลือก เฉลยความสัมพันธ์อภิรักษ์ผู้บริหาร Forex 3D เรียกได้ว่าทำเอาร้อนระอุโซเชียล เมื่อหยาดทิพย์ราชปาลเพื่อนสนิทของพิงกี้สาวิกา เจอดราม่าหลังไม่ออกมาเคลื่อนไหวใดๆ หลังเพื่อนสนิทถูกคุมขังในคดีแชร์ Forex 3D จนชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่า ขอพูดที่ไม่เกี่ยวกับความผิดนะ คือเพื่อนดาราไปไหนหมดไม่มีเลยสักคน หยาดทิพย์นี่คือเงียบไปเลย ไม่พูดอะไรสักคำกับเพื่อนรักคุณเลยเหรอ และในเวลาต่อมา หยาดทิพย์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วครั้งแรก หลังพิงกี้สาวิกาถูกคุมขัง แต่กลับโดนทัวร์ลงไม่ใยดีเพื่อนสนิท โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านสื่อโซเชียลว่า จากกระแสข่าวต่างๆ ตอนนี้หยาดรู้เรื่องนี้จากข่าวพร้อมกับทุกๆคน หยาดยังไม่รู้ว่าคดีจะเป็นยังไง ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้เสียหาย หรือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนทุกคนนะคะ ในฐานะเพื่อนหยาดทุกข์ใจมากนะ และพยายามติดต่อเพื่อนตลอดที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรก แต่ก็ยังติดต่อไม่ได้จนถึงวันนี้ ไม่มีอะไรที่รู้ได้เลย ได้จะส่งข้อความเพื่อให้เขาเข้มแข็งในวันที่อ่อนแอที่สุด แต่ไม่จำเป็นต้องมาออกสื่อโซเชียลใดๆ เพราะไม่อยากให้ข่าวมันไปไกลมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ลงโซเชียลไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้มีความรู้สึกใดๆนะคะ ต้องบอกว่าล่าสุดหยาดทิพย์ราชปาลเพื่อนสนิทพิงกี้สาวิกานั้น ก็ได้ออกมาพูดหมดเปลือกเฉลยความสัมพันธ์แท้จริง อภิรักษ์ ผู้บริหารสูงสุด Forex 3D ยืนยันว่าความสัมพันธ์ของทุกคู่นั้นไม่เคยรู้จักกันมาก่อน โดยหยาดทิพย์ได้ระบุข้อความว่า จากข่าวต่างๆที่ออกมา หยาดขอความกรุณาอย่านำรูปลูก หรือเขียนถึงลูกของเรา ลงในข่าวต่างๆที่เชื่อมโยงคดี Forex 3D และเขียนชี้นำเหมือนเรามีส่วนร่วม เพราะผลนั้นกระทบโดยตรงต่อครอบครัว คอนโดนี้ซื้อมาอย่างถูกต้องมีหลักฐานครบถ้วนค่ะ หยาดกับคุณเมฆไม่เคยรู้จักอภิรักษ์มาก่อนที่จะซื้อคอนโด จนวันที่เขาถูกดำเนินคดีและเป็นข่าวออกมา